สวัสดีครับแฟนมวยทั่วประเทศนะครับพบกับผม ป.หนุ่ยเมืองบั้งไฟนะครับเป็นประจำนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันอังคารที่ 18 ตุลาคม 2565 จัดไปอย่าให้เสียนะครับกับศึกเพชรยินดีมวยมันสนั่นเมืองนะครับจัดโดยโปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นะครับทางช่อง 24U นะครับมวยเริ่มแข่งขันก็เวลา 18.00 น.เป็นต้นไปนะครับในรอบแรกนะครับช่อง 24U ยิงสดถึงบ้านท่านส่วนรอบที่2นะครับเป็นการถ่ายทอดทางเพจมวยเด็ด 789 ในเวลา 20.30 น.เป็นต้นไปนะครับก่อนอื่นต้องขอขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือมวยพักยกเสี่ยเบสเชียงใหม่นะครับชอบไม้ใหญ่ให้ทักมาไม่ต้องอายมวยไทย VIP Thailand Number 1 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 นะครับ ID Line ก็ BG 9955 ทักมาได้เลยเสี่ยเบสเชียงใหม่การันตีคุณภาพยอดเยี่ยมแน่นอนนะครับแล้วก็ขอขอบคุณอีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือยาสีฟันสมุนไพรไทยไพเป็นยาสีฟันที่สกัดจากสารธรรมชาติ 9 ชนิดไม่ขมไม่ฝาดให้ความรู้สึกที่แตกต่างขจัดคราบฟันเหลืองได้อย่างลงตัวนะครับต้องยกให้ยาสีฟันสมุนไพรไทยไพมีวางจำหน่ายแล้ววันนี้ตามร้านสะดวกซื้อทั่วไปทั่วประเทศนะครับจัดไปอย่าให้เสียนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนหลักในรายการนะครับนั่นก็คือ 5G Bet 11 นะครับเว็บกีฬาที่มาแรงเว็บกีฬาที่ทันสมัยเว็บเดียวจบครบทุกเกมกีฬาเว็บที่มีเกมกีฬาพื้นบ้านมากมายนะครับต้องยกให้ 5G Bet 11 นะครับตอบโจทย์ที่คุณต้องการจัดไปอย่าให้เสียนะครับ ไปดูคู่ที่1ในรายการศึกมวยมันสนั่นเมืองนะครับของเพชรยินดีกันเลยนะครับคู่ที่1เป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรแสนชัยมุมทะเลมวยไทยนะครับหรือเหนือแสนชัยสอคำสัญญานะครับวันนี้เจอทางด้านเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธหรือสมรักน้อยสิทธิ์สอนอนะครับวันนี้ชกกันที่พิกัด106 ปอนด์เมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรแสนชัยมุมทะเลมวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 107.2 ลดไป 1.2 นะครับส่วนทางด้านเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธนะครับชั่งน้ำหนักได้ 105.8 ขาดไป 0.2 นะครับเป็นนักชกจากลำปางนะครับแต่ถ้าว่าซ้อมอยู่ที่โคราชครับนครราชสีมานะครับครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธนะครับเป็นมวยเข่าในเหนียวแน่นครับฝีมือดีและก็นอกได้ในดีครับถือว่า เก่าเกมพอสมควรนะครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธนะครับ ส่วนสไตล์การยกของทางด้านเพชรแสนชัยมุมทะเลมวยไทยนะครับก็เป็นมวยขวานะครับฝีมือดีนอกได้ในดีและก็อาวุธหนักอาวุธแรงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเพชรแสนชัยมุมทะเลมวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของด้านเพชรแสนชัยมุมทะเลมวยไทยก็ไปชนะคะแนนทางด้านยอดหนุมานสิทธิ์ครูอินนะครับก็ชนะคะแนนโด่งดังอายงยิมนะครับสองฟอร์มหลังนี่ชนะรวดเลยนะครับถือว่าฟอร์มสดเหมือนกันครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรแสนชัยมุมทะเลมวยไทยนะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของทางด้านเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธกันบ้างนะครับก็ไปชนะน็อกธนวัฒน์พุ่มพันธ์ม่วงในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 16 มิถุนายน 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปชนะน็อกธันวาไฟเตอร์มวยไทยในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินส่วนไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อกทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีในยกที่ 2 เมื่อ 16 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 1 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธหรือสมรักน้อย ศิษย์สอนอนะครับถือว่าเป็นมวยเก่าเก๋าเกมนะครับนอกได้ในดีฝีมือดีเหลี่ยมตัวดีชั้นเชิงดีกว่าครับคู่ที่ 1 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธนะครับให้ไป 5 ดาวครับจัดไปอย่าให้เสียไปดูคู่ที่ 2 กันต่อเลยนะครับตามไปเลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 2 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยหรืออมตะอีเกิลมวยไทยหรือเด่นสิริกออดิศักดิ์นะครับมวยจากจังหวัดพังงาซ้อมที่ค่ายเกียรติทรงฤทธิ์อยู่กับเสี่ยเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับวันนี้เจอทางด้านวันมีโชคมุมทะเลมวยไทยหรือวันมีโชคดาบหานยิมหรือเพชรขามแก่นหรือสตาร์บอยสมศักดิ์72นะครับมวยจากจังหวัดขอนแก่นนะครับวันนี้ชกกันในพิกัด108 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้108 ปอนด์ส่วนทางด้านวันมีโชคมุมทะเลมวยไทยนะครับชั่งน้ำหนักได้ 108.5 ลดไป 0.5 ครับนี่คือการชั่งน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่นะครับสำหรับสไตล์การชกของทางด้านวันมีโชคมุมทะเลมวยไทยนะครับก็เป็นมวย เตี้ยล่ำบึกอาวุธหนักอาวุธแรงแข็งแกร่งแข็งแรงเตะขาต่อยหมัดเข่าในเหนียวแน่นครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านวันมีโชคมุมทะเลมวยไทยนะครับเก่าเก๋าเกมพอสมควรนะครับส่วนทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับสไตล์การชกก็เป็นมวยขวาเข่าในล็อกตีเหนียวแน่นแข้งขวาแรงบู๊ดุดันไปปลายยืนระยะมั่นคงแข็งแกร่งแข็งแรงวันนี้ได้ลอยได้ใหญ่ครับได้ใหญ่ได้ลอยกว่าครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับฟอร์มหลังของด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยก็ไปชนะน็อกโชคนำชัยส.พงษ์อมรในยกที่ 1 วันที่ 7 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็แพ้น็อกน้องใหม่โอ้ยเพชรใหม่นะครับโทษทีเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธในยกที่ 2 เมื่อวันที่ 21 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนิน แล้วก็ไฟล่าสุดไปชนะคะแนนเพชรพิชัยมีณโยธินเมื่อที่ 2 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านวันมีโชคมุมทะเลมวยไทยนะครับก็ไปชนะน็อกโตโต้วุฒิเมืองเลยวันที่ 9 กรกฎาคม 2565 ที่จังหวัดขอนแก่นแล้วก็แพ้น็อกทางด้านยอดเหล็กเพชรตอหมอศรีในยกที่ 4 เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2565 ที่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับแล้วก็ไฟล่าสุดนี้ไปชนะคะแนนทางด้านนาวีอออิเล็กทริกเมื่อ 12 กันยายน 2565 ที่จังหวัดมหาสารคามนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 2 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยสูงยาวเข่าดีล็อกตีเดี๋ยวแน่นเข่าในอาชีพแข้งขวาแรงและก็ปลายปลายนี้ยืนระยะมั่นคงเพราะว่าเสียเบนเกียรติทรงฤทธิ์นะครับดูแล อย่างดีและก็บำรุงดีบำรุงถึงแล้วก็ดูแลการฟิตซ้อมด้วยตัวเองนะครับคู่ที่ 2 ในรายการผมออกไปที่ทางด้านเพชรธันวาไฟเตอร์มวยไทยนะครับจัดไปให้เสียนะครับไปดูคู่ที่ 3 ในรายการกันต่อเลยนะครับ มาถึงคู่ที่ 3 ในรายการนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีหรือหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับหรืออัจฉริยะประดิษฐ์นะครับวันนี้เจอทางด้าน จากัวจักรยานมวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีน้องชายของเจ้าเฟอร์รารี่จักรยานมวยไทยยิมนะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่ถูกเวลานะครับส่วนทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับก็เป็นนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีเหมือนกันนะครับเรียกว่าดาร์บี้แมตช์ภาคใต้ดาร์บี้แมตช์จังหวัดสุราษฎร์ธานีก็ว่าได้นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด103 ปอนด์นะครับก็ถือว่าเป็นมวยถูกคู่นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีชั่งน้ำหนักได้ 102.9 ขาดไปจุดหนึ่งส่วนทางด้านจากัวจักรยานมวยไทยยิมชั่งน้ำหนักได้ 102.5 ขาดไป จุด5นะครับก็ถือว่าน้ำหนักนี้ ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับขาดไปจุด5นี่ก็ถือว่ามาดีอาจจะซ้อมดีครับลดเกินไปหน่อยนะครับวันนี้พิกัดชก103 ปอนด์นะครับครับสำหรับสไตล์การชกของด้านจากัวจักรยานมวยไทยยิมก็เป็นมวยขวาฝีมือครบเครื่อง ดักศาสตร์แข้งแทงเข่าหลักเหลี่ยมดีแล้วก็เข่าในดีครับนี่คือสไตล์การชกของนั่นจากัวจักรยานมวยไทยยิมนะครับส่วนสไตล์การชกของน่านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะซ้ายต่อยซ้ายอาวุธจุกจิกและเข่าในเหนียวแน่นเหมือนกันนะครับถือว่าเป็นมวยถูกคู่สูงยาวใหญ่เหมือนกันครับนี่คือสไตล์การชกของน่านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับส่วนฟอร์มหลังของน่านเดชพระจันทร์บิวเจซีนะครับก็ไป ชนะคะแนนโด่งดังสอพวงทองเมื่อ 14 เมษายน 2015 ที่เวทีมวยราชดำเนินแล้วก็ไปชนะคะแนนเก่งรบฟุกบะหมี่เกี๊ยวเมื่อ 15 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับ แล้วก็มาชนะน็อกเพชรใหม่สิทธิ์จอมยุทธในยกที่ 2 เมื่อ 16 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีหรือหลังพระจันทร์แกลเลอรี่นะครับเดี๋ยวเราไปดูฟอร์มหลังของด้านจากัวจักรยานมวยไทยยิมกันบ้างนะครับก็แพ้คะแนนเพชรทวีชัยปอพิคเนตเมื่อ 26 พฤษภาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินชนะคะแนนฉลามชนสามารถพยัคฆ์อรุณยิมเมื่อ 27 มิถุนายน 2515 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปแพ้น็อก ด่วน 99 สจ.โต้งปาจีนในยกที่ 2 เมื่อ 11 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยราชดำเนินครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านจากัวจักรยานมวยไทยยิมนะครับส่วนคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้าน เดชพระจันทร์นะครับ บิวเจซีครับเป็นมวยซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายฝีมือครบเครื่องอาวุธจุกจิกนอกได้ในดีวันนี้ฟอร์มสดเหลือหลายน่าจะเอาชัยชนะกลับบ้านได้อีกนะครับคู่ที่ 3 ในวันนี้นะครับผมออกไปที่ทางด้านเดชพระจันทร์บิวเจซีจัดไปอย่าให้เสียครับไปดูคู่ที่ 4 ซึ่งเป็นคู่เอกกันต่อเลยนะครับเป็นการพบกันระหว่างทางด้านเจริญเงินบุญลานนามวยไทยครับซ้อมที่บุญลานนามวยไทยนะครับนักชกจากจังหวัดลำปางวันนี้เจอทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยหรือเพชร40,000หรือเกียรติฟูเฟื่องนักชกจากจังหวัดสุราษฎร์ธานีซ้อมที่ค่ายเดชรัตน์นะครับวันนี้ชกกันในพิกัด 114 ปอนด์นะครับเมื่อเช้านี้ทางด้านเจริญเงินบุญลานามวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 113.9 ขาดไปจุดหนึ่งส่วนทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยชั่งน้ำหนักได้ 115.7 ลดไป1จุดน้ำหนักเมื่อเช้านี้ของทั้งคู่ที่เวทีมวยนานาชาติรังสิตนะครับสำหรับสไตล์การชกของน่านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ เป็นมวยอาวุธหนักอาวุธแรงเก่าเก๋าเกมหลักเหลี่ยมดีเข่าในเหนียวแน่นเข่าในอาชีพก็ว่าได้นะครับนี่คือสไตล์การชกของทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยนะครับส่วนสไตล์การชกของด้านเจริญเงินบุญลานนามวยไทยนะครับเป็นมวยขวาหมัดหนักเตะขาต่อยหมัดครับแข็งแกร่งแข็งแรงยืนระยะมั่นคงครับนี่คือสไตล์การชกของด้านเจริญเงินบุญลานนามวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้านเจริญเงินนะครับก็แพ้น็อกขุนศึกน้อยยูฟ่าบูมเด็กเซียนในยกที่ 4 เมื่อ 22 มิถุนายน 2565 ที่จังหวัดเชียงใหม่แพ้คะแนนเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยเมื่อ 22 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ชนะคะแนนเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยเมื่อ 26 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเจริญเงินบุญลานนามวยไทยนะครับส่วนฟอร์มหลังของทางด้าน เพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยนะครับก็ ชนะคะแนนเจริญเงินบุญลานามวยไทยเมื่อ 22 กรกฎาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็แพ้คะแนนเจริญเงินบุญลานามวยไทยเมื่อ 26 สิงหาคม 2565 ที่เวทีมวยรังสิตแล้วก็ไฟล่าสุดนะครับไปชนะคะแนนเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์เมื่อวันที่ 23 กันยายน 2565 ที่เวทีมวยรังสิตนะครับนี่คือฟอร์มหลังของทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยนะครับสำหรับมวยคู่ที่ 4 ในวันนี้นะครับผมยังชอบไปที่ทางด้านเพชรพันล้านไฟเตอร์มวยไทยนะครับเป็นมวยเข่าในอาชีพล็อกตีเหนียวแน่นอาวุธหนักอาวุธแรงเหลี่ยมตัวดีเก่าเก๋าเกมการผ่านมวยมาดีกว่าวันนี้ผมมองว่าน่าจะย้ำแค้นไปอีกหนึ่งคำลบนะครับจัดไปให้เสียนะครับของท่านโชคดีมีชัยเฮงเฮงรวยรวยนะครับสวัสดีครับ